สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับครับในวันนี้ก็มาพบกันกับจรงจามเราอีกแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับวันนี้การปะทะกันเกิดขึ้นในในพื้นที่ผาก้านนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันกับพวกกบฏทั้งหลายผู้ก่อการร้ายนะครับกับกองกำลัง เค อาร์ เอ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับเกิดการปะทะกันหนักเลยนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏทั้งหลายผู้ก่อการร้ายที่พยายามเสริมขบวนเข้ามาตามภาคพื้นดินนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและชาวกองกำลัง เค อาร์ เอ รัชกินนะครับในวันนี้ร่วมกันโจมตีพวกกบฏทั้งหลายผู้ก่อการร้ายนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏทั้งหลายผู้ก่อการร้ายที่จะเสริมขบวนและกำลังพลเข้ามาตามภาคพื้นดินเข้ามาในพื้นที่และในหมู่บ้านของหมู่บ้านมอนและหมู่บ้านเชือกมูในเมืองผาก้านนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างดุเดือดได้อย่างหนักทีเดียวนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏมิหลายผู้ก่อการร้ายนะครับพยายามยิงอาวุธหนักและปืนโคกเข้ามาในพื้นที่ของ ผากั้นนะครับก็เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างหนักนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏทั้งหลายผู้ก่อการร้ายนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินนะครับมาถล่มตามพื้นที่ผากั้นและในพื้นที่ของเจียกมูนั้นเป็นอย่างหนักนะครับแต่ฝ่ายพวกกบฏมินลายนะครับผิดพลาดใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงใส่พวกกบฏมินลายผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตเจ็ดนายนะครับและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับแต่ฝ่ายกองกำลัง เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับมีการบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับตอนนี้ก็เป็นในระหว่างการปะทะกันได้โจมตีกันไปมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายก็พยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ ของเจียกมูอยู่อย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็ยัง ไม่หยุดการยิงกันนะครับก็ทำให้พี่น้องในหมู่บ้านเจียกมูได้หลบหนีออกจากบ้านกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏเมื่อหลายผู้ก่อการร้ายยิงใส่ประชาชนและยิงบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนถูกไฟไหม้ไปห้าหลังและทำให้โรงสีของพี่น้องประชาชนถูกเผาไปด้วยนะครับไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหรือ ทรัพย์สินต่างๆที่มีในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเชือกมูก็ถูกพวกกบฏเมื่อหลายผู้ก่อการร้ายลืดไถไปหมดนะครับนี่ครับการกระทำของพวกกบฏเมื่อหลายผู้ก่อการร้ายเอาพี่น้องประชาชนเป็นเครื่องไม้เครื่องมือและเป็นโรคกำแพงมนุษย์นะครับที่ จะมาปะทะกันกับกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และ เค ไอ เอ นั้นไล่จับพี่น้องประชาชนห้าคนมาเป็นกำแพงมนุษย์นะครับแล้วเป็นในระหว่างการปะทะกันกับกองกำลัง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับที่ไล่จับพี่น้องประชาชนมาห้าวันวันนี้ถึงมาในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของพี่น้องประชาชนที่ได้ถูกจับกลุ่มนั้นนะครับก็ถูกฝ่ายพวกกบฏหลายผู้ก่อการร้ายยิงเสียชีวิตในระหว่างการสู้รบกันกับ เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับ เพราะว่าฝ่ายพวกกบฏหลายผู้ก่อการร้ายไม่พอใจที่ไล่ถูกทำให้ทหารของพวกกบฏหลายผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไปเจ็ดนายที่ได้ถูกเฮลิคอปเตอร์ยิงใส่นะครับก็ไม่พอใจก็เลยยิงพี่น้องประชาชนห้าคนที่จับกลุ่มไปห้าวันก่อนนะครับถึงมาในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของพี่น้องประชาชนที่ถูกจับกลุ่มนั้นไล่เสียชีวิตในระหว่างการสู้รบกันนะครับ พี่น้องประชาชนที่พยายามหนีออกจากบ้านเชือกมูนั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับไม่ทันได้ข้าวปลาอาหารและผ้าห่มเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับและน้ำดื่มยุกยาไม่ทันได้นะครับเพราะว่าถูกพวกกบฏบางรายผู้ก่อการร้ายยิงอาวุธหนักเข้าไปในหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ยังกลับบ้านไม่ได้นะครับเป็นในระหว่างการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ เรากลับมาประเด็นที่สองนะครับก็มาที่ลอยก่อรัฐยานะครับก็ได้มีตำรวจทหารพม่านะครับเข้าไปยิงเด็กฟุตบอลใน สนามบอลที่ลอยก่อนะครับก็มีเด็กฟุตบอลอยู่ยี่สิบกว่าคนนะครับที่ได้แข่งขันกันนะครับก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพม่าไปยิงเด็กวัยสิบสี่ปีเสียชีวิตหนึ่งคนได้วัยสิบหกปีและระบาดเจ็บนะครับอีกสิบแปดคนก็ถูกจับกุมไปนะครับกล่าวหาว่าเป็นกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับแต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นพี่น้อง ประชาชนทั่วไปและเป็นเด็กนักเรียนด้วยนะครับเพราะว่าเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดสักคนนะครับก็ได้ถูกการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพม่าที่ในจังหวัดลอยก่อนะครับก็ได้ถูกจับกลุ่มไปและยิงเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับนะครับการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจของทหารพม่าที่ในจังหวัดลอยก่อทำกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงรัฐกยาและพี่น้องลอยก่อและนักเรียนของฟุตบอลในจังหวัดลอยก่อนะครับก็วันนี้ก็ถูกจับกลุ่มไปนะครับการกระทำของพวกกบฏมันหลายผู้ก่อการร้ายนั้นจะกล่าวหาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอาเรื่องของพี่น้องประชาชนและชาวกะเหรี่ยงแดงที่ในลอยก่อให้ได้นะครับถึงมาในวันนี้ก็ยังไม่มีการปะทะกันนะครับแต่ว่าฝ่ายพวกกบฏมินอลายหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจมินอลายนั้นยิงอาวุธปืนไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไปตามหมู่บ้านนะครับและยิงอาวุธข้างเร็วหลอกพี่น้องประชาชนว่าเกิดการปะทะกันและยิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ไม่มีกลุ่มใดออกมาปะทะกับพวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายนะครับ ประเด็นที่สามเรากลับมาที่กองสกายนะครับก็ได้เป็นในพื้นที่เมืองยาที่ยืนมาปีนนะครับมีพวกกบฏเมืองลายผู้ก่อการร้ายที่ลาดตระเวนตามพื้นที่และไล่หากองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอยู่นั้นไปเหยียบไถ่หลักระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนดักไว้นะครับก็ทำให้ทหารของพวกกบฏเมืองลายผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตสี่นายและบาดเจ็บอีกหกรายนะครับในวันนี้เพราะว่าฝ่ายพวกกบฏเมืองลายผู้ก่อการร้ายลาดตระเวนตามพื้นที่นะครับแต่ไม่เจอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับไล่มีการเหยียบ ระเบิดที่ทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนดักไว้ถึงมาในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับฝ่ายพวกกบฏเมืองลายก็เสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องยิงไปอย่างมั่วซั่วทั่วไปตามพื้นที่ม่วงยาและนายยินมาปีนนะครับก็ยิงใส่พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บอีกสามคนและทำให้พี่น้องประชาชนไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านและไล่เผาบ้านพี่น้องประชาชนและทำร้ายพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายพยายามที่จะปราบปรามพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ กองทัพอีกกองทัพหนึ่งนะครับลุกมาในพื้นที่ของเมืองมาติดนะครับก็ได้มาเจอกันกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้เกิดการประทะกันสามสิบกว่านาทีนะครับทำให้กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตอีกสองรายและบาดเจ็บรายนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏหลายผู้ก่อการร้ายยิงอาวุธหนักและปืนคอเข้ามาในพื้นที่ของเยอรมาติดอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วฝ่ายพวกกบฏเมืองหลายก็เข้าไปในหมู่บ้านรีดไถทับสินพี่น้องประชาชนและเผาหมู่บ้านพี่น้องประชาชนไปเกือบสิบกว่าหลังคานะครับนี่ครับการกระทำของพวกกบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายถ้าไม่จับกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ ได้ก็จะลงที่พี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ได้ถูกกระทำการที่เลวร้ายของพวกกบฏเมืองหลายทำกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวเมียนมาติดนะครับก็มาซุ่มยิงมุม ถนนที่มีทางออกมาของพวกกบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายนะครับทำให้พวกกบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายได้เสียชีวิตอีกสามรายและบาดเจ็บสองรายนะครับแถมโดนทุ่นระเบิดขนาดใหญ่ของกองกำลัง พี ดี เอฟ ด้วยนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันในวันนี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ